สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คิดถึงแพทไหมคะ แพทก็คิดถึงทุกๆคนนะคะ วันนี้แพทมาพร้อมไพ่สองสำรับด้วยกันนะคะ จะใช้ Mystic Forest สวยมากๆ แล้ววันนี้จะตบท้าย ตบท้าย ไม่ได้ตบใครนะเพื่อน ตบท้าย ด้วยไพ่ของพระพิฆเนศให้เป็นการเหมือนกับ เอ่อบางทีบางคนอยากได้แบบ เอ้ย มีบทเรียนไหม มี เอ่อ มีอะไรที่พระพิฆเนศต้องการจะบอกเราไหม อ่า หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการจะบอกเราไหม อ่ะ ก็ เอาสำรับนี้มาเปิดให้ทุกคนในตอนท้ายนะจ๊ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หวังว่าทุกคนจะมีสุดสัปดาห์ที่พักผ่อนแล้วก็นอนหลับอย่างดีนะ แพทก็โอ้โหเมามันกับการนะคะ เอ่อ โต้เถียง <laughs> โต้เถียงหรือว่าด่านะคะ เอ่อ เพื่อนบ้านสามนาฬิกากันไปในช่วงนี้ก็อาจจะแบบว่าทำให้ดีดๆนิดนึง มันก็จะมีความสุขสนุกสนานในการ <laughs> ในการทำคลิปครั้งนี้นิดนึงนะจ๊ะ ว่าโอเคค่ะเพื่อนๆ กลับมาในพลังงานที่ดี <laughs> ด้านพลังงานบวกๆนะคะ ก็คือ อยากให้เพื่อนๆเข้ามาจุดเทียนมหามงคลวันที่ ยี่สิบหก นะคะ ใครสนใจจุดเทียนมหามงคลวันที่ ยี่สิบหก นี้ เป็นวันที่วันสุดท้ายที่เราจะจุดเทียนมหามงคลของเดือนพฤศจิกา ดังนั้นเนี่ยอย่าลืมนะคะ แพทจะบอกเสมอเสมอเสมอเลยว่าเดือนพฤศจิกาเป็นเดือนที่แรงที่สุดเลยสำหรับการจุดเทียนมหามงคลนะคะ แล้วคราวนี้เนี่ยฤกษ์ดีมากๆ แล้วมีการหลายคนถามมาว่าจุดเทียนมหามงคลด้านไหน ด้านความรักหรือว่าด้านอะไร ด้านธุรกิจหรืออะไร ติดต่อเข้ามานะคะ เพราะว่าเราจะมีแต่ละเคสแต่ละคนเนี่ยจะไม่เหมือนกัน และเราจะมีผู้เชี่ยวชาญที่ <laughs> ผู้เชี่ยวชาญที่จะแนะนำได้ว่าเอ่อของคุณเนี่ยจะต้องไปจุดอะไร จุดแบบไหน แบบบางเคสเนี่ยความรักแย่มาก่อน อ่ะ เราก็ดูแลเรื่องนั้นก่อนอย่างเงี้ยนะคะ ก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยวันที่ ยี่สิบหก นี้นะคะ หลังวันเกิดแพทแค่วันเดียว ดังนั้นเป็นวันแรงแน่นอนจ้า แล้วก็ สำหรับใครที่ติดต่อกันเข้ามาเยอะแยะมากมายถามถึงเรื่อง เรื่องน้ำมันว่านนะจ๊ะ น้ำมันว่านสองขวดนี้นะคะ ลืมไม่ได้ที่จะพูดถึงเขา เพราะว่าเป็นขวดที่แรงที่สุด แล้วก็เป็นขวดที่เป็นสองขวดน้ำมันว่านที่แบบว่าสุดปังของเรานะคะ คือน้ำมันว่านดอกทอง เป็นสายขาวนะคะเพื่อนๆ หลายๆคนถามว่าว่านดอกทอง เฮ้ย นี่มันถ้าไป search ในตาม เพจต่างๆเนี่ยจะรู้เลยว่าน้ำมันว่านดอกทองเนี่ยเป็นเป็นทางสายขาวพุทธคุณเนี่ยมาสายขาวแน่นอนนะแล้วสำหรับใครที่อยากได้หนุนเรื่องการงานธุรกิจตำแหน่งบางคนข้าราชการทำงานที่แบบว่ามีเจ้านายมีลูกน้องต้องใช้บารมีเนี่ยต้องตัวนี้เลยคือเครือเขาหลงและตัวเครือว่านเครือเขาหลงเนี่ยอยู่ในเนี้ยเต็มขวดเลยนะคะดีมากๆคนกลับมาใช้กลับมาขอซื้อใหม่แล้วก็จากต่างประเทศก็กลับขอมาซื้อใหม่กันเยอะแยะมากมายดังนั้นเนี่ยถ้าไม่มีเนี่ยไม่ได้นะจ๊ะติดกระเป๋าไว้นะวิธีการใช้ง่ายมากนิดเดียวเลยคือตรงตาที่สามนะเกลี่ยตรงตาที่สามเห็นไหมคะว่าแพทแต่งหน้าก็ไม่ไม่ไม่อะไรเลยเนาะหายไปหมดเลยเนี่ยแพทจะแบบลูบๆแล้วก็ไม่เป็นสิวไม่เป็นอะไรด้วยนะการันตีเพราะว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่แพ้อะไรได้ง่ายๆแล้วสำหรับตัวแพทเองเนี่ยไม่แพ้เลยนะจ๊ะแต่ถ้าใครเป็นสายน้ำหอมเนี่ยนะจ๊ะต้องตัวนี้เลยเสน่ห์เมตตามหานิยมใครที่มีคนเกลียดคนอิจฉาคนหมั่นไส้แล้วมีหรือว่าใครที่กำลังจะแบบว่าอยากได้เงินเดือนขึ้นอยากให้คนรักอยากให้คนเมตตาเราผู้ใหญ่เข้าใจเราต้องตัวนี้เลยคือน้ำหอมพระแม่รัศมีทำพิธีพราหมณ์มาจากประเทศอินเดียเลยนะคะหอมมากๆมีสองกลิ่นคือกลิ่นกุหลาบและกลิ่นมะลิติดต่อกันเข้ามาเลยนะคะแค่ขวดละสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทถูกมากๆเพราะอยากให้จับต้องได้และอยากให้มีกันทุกๆคนนะคะคนที่ซื้อไปแล้วเนี่ยกลับเข้ามาพอหมดขวดปุ๊บเนี่ยกลับเข้ามากันเยอะแยะเลยนะจ๊ะแสดงว่าดีจริงๆแล้วคนมาเม้นในใน YouTube ด้วยว่าใช้แล้วแฟนกลับมาจ้าโอเคหวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะมาดูกันดีกว่าค่ะว่า Mystic Tarot มา Mystic Forest Tarot เนี่ยมีอะไรจะบอกเราวันนี้อืมทำไมแอบกลุ้มใจเพื่อนๆของแพทแอบกลุ้มใจแอบร้องไห้คนเดียวแอบหงุดหงิดแอบเหงาแอบเงียบๆแอบมีความวังเวงอยู่ในใจเนี่ยแอบเหงาอะช่วงนี้เป็นอะไรคะทะเลาะกับใครมาหรือเปล่าเพราะว่ามีความรู้สึกแอบเหงาแอบเศร้าใจอยู่ในนั้นแอบรู้สึกว่ามันมันยังไม่เห็นทางออกในชีวิตอะเออแพทมีความรู้สึกว่าตอนนี้เพื่อนๆกำลังฝ่าวิบากกรรมอยู่นะอันนี้ของเพื่อนๆแล้วนะไม่ใช่ของคนอื่นกำลังฝ่าฟันกับวิบากกรรมกำลังฝ่าฟันกับสิ่งที่ มันเป็นกรรมของเราอะที่เราจะต้องเผชิญ อืม แพทว่าเป็นคนของคุณได้ คู่กรณีของคุณน่ะ เหมือนกับว่าเขาไปใส่ใจสิ่งอื่น เขาหนีไป เขาไม่คุย เขาไม่ เขาบล็อก เขาปิด เขาปิดกั้น เขาเดินออกไปจากความสัมพันธ์นี้เลยก็ได้ อืม เนี่ยมันเลยเป็นวิบากกรรม มันเป็น Wheel of Fortune ที่คุณจะต้องเผชิญจุดนี้ เขา อืม เนี่ย มันทำให้คุณเหงาๆ แล้วก็คิดถึงเขาอยู่ทุกๆวัน บางคนคิดถึงมาก คิดถึงขนาดแบบว่ากินไม่ได้นอนไม่หลับเลยอะ เออ คิดถึงทั้งวันแบบว่ามันทรมานอาจจะเพิ่งเป็นเพราะว่าคุณมัน มันเพิ่งเกิดขึ้นหรือเปล่า เป็นแผลสดหรือเปล่านะคะ บางคู่บางคนเนี่ยเป็นแผลสดได้ แพทย์ว่าเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ย หลายๆคนที่เข้ามาดูเนี่ยไม่มีปัญหาเรื่องนั้นละ อืม ไม่มีปัญหาเรื่องเงินเรื่องทอง แต่ไปมีปัญหาเรื่องคนคนนี้คู่กรณีของคุณเนี่ย เออ มันมีการเดินออกกันในความสัมพันธ์ หรือบางคู่บางคนเนี่ย ตัดสินใจที่จะตัดจบกับความสัมพันธ์ที่มันไม่มีความเคลียร์ ไม่มีความ มัน มันอึมครึมไปหมดอย่างนั้นก็ได้นะ อืม คือคุณทนไม่ไหว คุณรอไม่ไหวแล้ว คุณรอจน คือคุณเป็นแบบ คือคุณเป็นคนที่น่ารัก คุณเป็นคนที่เป็นผู้ให้ เป็นผู้ที่แบบใจดีอยู่เสมอๆอ่ะ เออ คุณใจดีกับเขาเสมอๆ จนตอนนี้คุณ โอ้ คุณก็สองจิตสองใจนะ ตอนเนี้ย ถึงแม้บางคนที่จะเป็นคนตัดเขาไปเองก็ตาม ก็ยังสองจิตสองใจ ไม่ได้อยากให้เขาเข้ามาหรอก แต่มันก็ยังคิดถึงเขาอยู่ อืม ยัง ยังคิดถึงเขาอยู่ ยังตัดออกไปจากซิลิบัม จากชีวิตไม่ได้ เขาเองเป็นยังไง เขาเองไปเผชิญโลกด้วยตัวของเขาเอง เขาเองเดินทางเดินออกไปจริงๆ คือออกไปขอเวลาให้กับตัวเอง ไปกับตัวเอง ไปกับหมาตัวนึงเนี่ยเนี่ย เออ ก็ได้ บางคู่บางคนเนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้เด็กแล้วนะ เออ ไปไม่ ไม่ได้เป็นคนที่เด็กแล้ว อ้าว บางคน อ้าว บางคนมาอีก มี lover ไปเลือกคนอื่น ไปเลือกมือที่สาม อย่างนี้ก็เป็นได้เนี่ย โอ้โห อะไรกันเนี่ย อืม ไปเลือกมือที่สาม เพราะเหมือนบางคู่บางคนก็โดนของก็เป็นได้นะ เออ บางคู่บางคนมือที่สามทำของใส่ อย่างนี้ก็เป็นได้ หรือบางคู่บางคนน่ะเหมือนกับว่า มือที่สามให้อะไรที่มันน่าตื่นเต้นมากกว่าเงินทองหรืออะไร หรืออะไรที่มันเป็น เป็นความฉาบฉวยอะ เป็น เป็นสิ่งฉาบฉวยชั่วครู่ชั่วยาม อะไรที่มันดูแบบ ดูตื่นตาตื่นใจแรกๆ แต่จริงๆแล้วอะ คนคนนั้นก็ไม่ได้มีอะไรน่ารักเหมือนกับคุณนะ คือเขาไม่ได้ ไม่ได้รักคนคน คนของคุณอะ เหมือนกับคุณอะ เออ แปลกไหม แล้วแต่ว่าคนของคุณกลับไปเลือกคนคนนั้น ก็เป็นไปได้ คุณก็นั่งใจดีในทุกสถานการณ์เลยว่ะ บางคู่บางคนเหมือนกับยอม บางคนเลยนะคะ บางคนเลยนะ ยอมให้เขาไปมีคนอื่น แล้วก็เป็นแบบครอบครัวสุขสันต์หลายๆคน ไอ้อย่างนี้ก็มี หรือบางคนโอเคตัดไป แต่ว่าแบบ ตัวเองก็มานั่งแบบทำใจแบบว่า หืม อ้า มันน่าตืบจริงๆเลย แต่แพทว่าพลังงานของคุณตอนเนี้ย ตอนแรกๆก็ใจดีอยู่อะ แต่ตอนเนี้ยเริ่ม เริ่มอยากฉายเดี่ยวได้แล้ว บางคู่บางคนก็ตัดจริง คุณเองก็ขอไปเดินในทางของตัวเอง ถ้าเป็นแผลเก่าเนี่ย ไม่ได้แผลสดเนี่ย บางคนนะคะ เพราะเราดูเป็นพลังงานรวมนะเพื่อน เป็นหมื่นๆคนเข้ามาดูเลยเนี่ย มันก็ตรงบ้าง ไม่ตรงบ้าง เพื่อนๆต้องแยกแยะให้เป็นนะคะ โอเค สำหรับเพื่อนบางคนเนี่ยที่เป็นแผลเก่านะ แพทมีความรู้สึกว่าเลิกกันมาสักพัก หรือเดินจากกันไปสักพักแล้ว คุณเริ่มตัดใจได้ คุณเริ่มอยู่ได้ด้วยตัวเอง เริ่มมีความสุขได้ด้วยตัวเอง เริ่มแบบว่า เออ ไม่มีเขาก็ดีเหมือนกัน คุณก็จะได้ไปเริ่มอะไรใหม่ๆ ไปทำธุรกิจใหม่ๆ บอกไว้ก่อนนะคะ คนที่มาดูดวงแพทในครั้งนี้เนี่ย มีโอกาสทำเงินได้นะ เออ ดวงการเงินคุณกำลังขึ้น เพราะคุณได้ Queen Pentacle ดังนั้นเนี่ย คือราชินีเหรียญ ดังนั้นเนี่ย คุณมีโอกาสนะ คือถามว่าความเจ็บปวดครั้งนี้เนี่ย มันทรมานไหม มันทรมาน แต่แพทบอกเลยว่าเมื่อไหร่ที่คุณเข้มแข็ง มีโอกาสมากๆที่จะเจอตัวเลือกใหม่ๆ คุณเองก็มีโอกาสที่จะเจอตัวเลือกใหม่ๆ แล้วก็เยอะด้วย เออ มาจากหลายทาง แต่ขอบอกไว้อย่างหนึ่งนะ อื้อหือ ถึงเจอตัวเลือกใหม่ๆนะคะ บางคนนะคะ ก็ยังคิดถึงเขายังไม่อยากไปหาคนใหม่ๆดีๆที่เขาเข้ามาที่เขาสนใจคุณ คุณกลับมานั่งคิดถึงคนที่จากไป ไม่เอานะคะ อย่างนี้ไม่โอ เพื่อนๆจะต้องเปิดโอกาสให้ตัวเองเนาะ คนเรามีชีวิตอยู่ชีวิตเดียว ดังนั้นใช้มันให้คุ้มค่ะ แพทมีความรู้สึกว่าเพื่อนๆเนี่ย ถึงแพทพูดอย่างเงี้ย บางคนส่วนใหญ่ที่เข้ามาดูเลยแหละ ก็ยังจะเศร้าแล้วก็คิดถึงเขาอยู่ที่เหมือนเดิม แล้วคนที่อื่นๆที่เข้ามาคุณก็จะเปรียบเทียบกับคนคนนี้ อ่า ไม่ได้นะคะ แพทว่าเสน่ห์ในตัวของคุณ เมื่อใดที่คุณเรียนรู้ที่จะตัดเขาที่จะเดินหน้าในชีวิตของตนเอง คุณจะมีเสน่ห์ในตัวเองที่แบบ คุณเป็นผู้ชายก็ได้ผู้หญิงก็ได้ แอล จี บี ที คิว ก็ได้นะคะ แพทมีความรู้สึกว่าเสน่ห์ของคุณมันจะเข้ามามากๆในตัวคุณเอง ทำให้มันแบบว่าหลายๆคนน่ะอยากที่จะเข้ามา เออ อยากที่จะเข้ามาทำความรู้จัก เนี่ย แพทบอกแล้วนะ สองสามรอบแล้วนะวันนี้ว่าคุณจะมีตัวเลือกเพิ่ม มีคนที่อยากจะเข้ามารู้จักคุณเพิ่มมากขึ้น ดังนั้นเปิดตัวเองนะคะ แต่บอกอย่างหนึ่งนะ เมื่อไหร่ที่คุณมีเสน่ห์มากขึ้น เขาคนนั้นของคุณ คนเก่าของคุณน่ะ ก็มีโอกาสมากๆที่อยากจะกลับมา อยากจะกลับเข้ามาคุย อยากจะมีคุณอยู่ในชีวิต บางคู่บางคนค่อนข้างที่จะเหมือนกับเห็นแก่ตัวเนาะ คืออยากมีคุณด้วย เพราะคุณก็ดี คนอื่นก็ดีเช่นกัน เออ ตัวเลือกเขาก็ดีเช่นกัน คนของคุณเนี่ยค่อนข้างร้ายนะ บอกเลย เขาจะหนักใจ เขาจะเสียดายคุณมากๆ เมื่อคุณไปได้ดี เขาอาจจะถึงขนาดอิจฉาชีวิตคุณ ชีวิตใหม่ๆของคุณ โดยเฉพาะถ้าคุณไปหาคนใหม่แล้ว เขามีโอกาสมากๆที่จะเป็นสิบไม้เท้า คือเหนื่อยหนักอิจฉาและเสียดายตัวคุณมากๆเลย โอเคค่ะ เรามาใช้ไพ่พระพิฆเนศเป็นตัวชี้นำเผื่อว่าชีวิตเราจะมีแสงสว่างขึ้นมามากนะคะ อืม beginning กะอย่ากลัวที่จะเริ่มใหม่ อย่ากลัวที่จะมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบ เพราะว่าพระพิฆเนศอยู่ข้างคุณเสมอๆ ขออีกใบหนึ่งจากพระพิฆเนศนะคะ ตั้งใจที่จะมีชีวิตใหม่ที่ดีกว่า แล้วก็ manifest หรือว่าเหมือนกับดึงดูด ใช้กฎแรงดึงดูดก็ได้นะ ที่จะเอาสิ่งดีๆ คนดีๆ เงินทองเข้ามาในชีวิตของคุณ เพราะพระพิฆเนศพร้อมเสมอที่จะอวยพรให้คุณประสบความสำเร็จนะคะ สำหรับคนที่ต้องการดูดวงส่วนตัว ติดต่อกันมาตามนี้ได้เลยนะคะ จะได้รู้ว่าคู่ของคุณเนี่ยเป็นอย่างไร แล้วก็เขาจะกลับมาไม่กลับมา ทำไมเขาแปลกๆไป เขามาทำไมเขาเปลี่ยนไป ติดต่อเข้ามาดูกันแบบส่วนตัวนะจ๊ะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ เจอกันค่ะ บ๊ายบายค่ะ